สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีพ่อ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาเก็บไหม ไหมสุกบ่ยาย มาเก็บไหมสุกช่วยคุณยายนะคะ มีเด็กน้อยสองพระหน่อ อีกคนนึงยืนดู อีกคนนึงก็ช่วยยายเก็บโอ้โห เก็บเป็นด้วยเหรอเนี่ย เก็บเป็นไหมคะ
อืม
โอ้เก็บเป็น
เรียนเลย
อันนี้หนูชื่ออะไร เพิ่งตื่นนะคะแม่จ๋า
บอกสิเขาชื่อมะนาว
บอกชื่ออะไรคะ อ้าวทำไมไม่ตอบเนาะนี่นะคะ ไหมสุกคุณยายนะคะ เต็มกระด้งเลย วันนี้ไหมคุณยายสุกกี่กระด้งยาย
สิบเกือบยี่สิบกระดงนั่นแหละ
เกือบยี่สิบเลย
อืม
ป๊าดคุณยายทำไมเลี้ยงไหมเยอะเท้
อาเยี่ยมมันดี
แล้วก็เก็บใส่อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรยาย
โจ
เขาเรียกโจค่ะ คุณยายบอกว่าเรียกโจ โจใส่
คุณเนียง
ไหมสุก โจใส่กุนเนียง <laughs> อีกคน อีกคนบอกว่าโจใส่กุนเนียง <laughs> กุนเนียงนี่คือภาษาเขมรนะ
ตัวหมอน ตัวไหม
ตัวไหมเขาเรียกตัวไหมจ้า แต่ภาษา
อะไร
ภาษาเขมรเขาเรียกกุนเนียงบ่ เราไปหมอนเออเหรอไอ้มะนาว อันนี้หนูชื่อ หนูชื่ออะไรคะ คนนี้ชื่ออะไร บอกก่อน บอกแม่แม่หน่อยสิ
ที่มะนาว
ชื่ออะไรคะ
บอกสิ
อ้าว ไม่ตอบ ทางนู้นล่ะ หนูชื่ออะไรคะ ทางนู้น
ไม่ได้เงินเนาะไม่รู้โต
อ้าว มีแต่คนไม่รู้ตอบเลยวันค่ะวันนี้ แต่ถ้าพาไปหาน้องวาเลนไทน์นี่ โอ้โห เจียวจ้าวกันใหญ่เลยนะ โอ้โห ไหมคุณยายสุกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูไหมคุณยาย กี่ กี่กระด้ง ยี่สิบ ยี่สิบกระด้งเลยทีเดียวค่ะ
มันไม่
เต็มเลยนะคะ
รู้เหรออืม
นี่ อันนี้คือส่วนที่เก็บเสร็จแล้ว คุณยายบอกว่า
ละลือ
ลุกเก็บไหมสุกตั้งแต่ตีตีหนึ่งบ่ยาย ตั้งแต่ตีหนึ่งไม่ไปเรียกแม่ดาวมาช่วยค่ะ แม่ดาวก็ไม่รู้ว่าไหมคุณยายสุกนะคะ นี่นะคะ ที่ยังไม่ได้เอาไปเก็บนะคะ ต้องเอาไปเก็บใส่โจเหลือเยอะเลยค่ะ เพราะว่า
ละละบังลือละ
คุณตาเพิ่งอันไปบอกแม่ดาวว่าไปช่วยเก็บไหมสุกยายน้อย อ้าวแม่ดาวก็ไม่รู้เนาะแม่ดาวก็ไม่รู้ค่ะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันแหละค่ะ บ้านคุณยายก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ
เอานี่ไป
แล้วก็
รอรังลือนางรอ
อันนี้คือ ที่ที่ โอ้ยเดี๋ยวแม่ดาวจะจับให้ดู
ที่มันทำรัง
อันนี้ที่เก็บมาแล้วก็ทำเป็นอย่างนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะยาย
มันทำรังแล้ว
ทำรางเสร็จแล้วเขาเรียกหลอกบ่
อืมเรียกขาดตัว
เรียกฝักหลอกนะคะ อันนี้ฝักหลอก พอเป็นฝักหลอกอย่างนี้แล้ว คุณยายก็จะไปสาวเป็นเส้นไหมเนาะ
อืม
ค่ะ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้คุณยายเก็บใส่ พอได้หนึ่งวันบ่ยาย ได้หนึ่งวันเราจะเป็นอย่างนี้
อืมหนึ่งวัน
ได้หนึ่งวันนะคะ จะทำ จะทำเป็น รังอย่างนี้ นะคะ แล้วก็จะสาวมาเป็นเส้นไหมนะคะ ได้ยี่สิบ ยี่สิบกระด้งเลยทีเดียว นี่คือเสร็จนะคะ คือเสร็จ แล้วก็ต้องมาเก็บออกค่ะ เก็บออกแล้วก็เอาไปสาว สาวเป็นเส้นไหมนะคะ
เอาไป
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ คุณยายเนาะ <laughs> บางทีก็เผลอเรียกคุณยายก็เรียกคุณแม่นะ เยอะแยะเลยค่ะ นู่นนะคะ ข้างบนนั้นจะเป็นหลอกแล้ว
ที่เก็บที่เก็บ
ต้องเก็บรักษาให้ดีค่ะ คุณแม่จ๋า เพราะว่าถ้ามดกัดนี้ก็ไปสาวไม่ได้หมดใช่ไหมยาย
อืม
ถ้ามด ถ้ามดกินหลอกนี่ไปสาวเป็นเส้นไหมไม่ได้ เพราะว่ามันจะ มันจะเป็นเส้นขาดขาดใช่ไหมยาย ดูนะคะ แดดเริ่มส่องมาแล้ว ตอนนี้เวลาหกโมงนะคะ หกโมงเช้านะคะ แดดเริ่มส่องมาแล้วค่ะ
เอาไปให้ยายแกะโอวัลตินให้ดีกว่า
แกะโอนตินให้
โอเค
แกะโอนตินแล้วก็ไปชงใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใครซื้อมาให้
ตาซื้อมาให้
โอ
แบ่ง้กันคนละครึ่งกับน้องนะ
อันนี้นะคะ
ซองมันใหญ่
ถ้า ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะปิดไว้แบบนี้ อันนี้ อันนี้พอ พอเปิดได้หรือยังใหญ่ โอ้ อันนี้น่าจะได้หนึ่งวันแล้วค่ะ
ตั้งไกล
เปิดได้แล้ว
อันนี้ได้หนึ่งวันแล้วนะคะ นี่ จะเปิดมาเป็นอย่างนี้
นี่ไงตั้งไก
เป็นหลอกเลย
เดี๋ยวพี่หยิบเอง ไป
พอเป็นหลอกแล้วเก็บออกก็ไปสาวในน้ำร้อนนะคะเป็นเส้นไหม
ไปหาแก้วมา ไปหาแก้วสองอันมาเดี๋ยวนี้ หาแก้วสองอันมาไปหา
เด็กๆเด็กๆจะกินโอวัลตินเหรอ ไปหาแก้วมา ใบหมอนไปหาแก้วมาไปลูก บ้านคุณยายก็ มีแต่เลี้ยงไหมค่ะ เลี้ยงไหมทอผ้าไหมค่ะ บ้านคุณยาย
บ้านยายก็เลี้ยง บ้านยายก็เลี้ยงตุ๊กแกด้วยนะ
ฮะ <laughs> ใบหม่อนบอกว่าบ้านยายก็เลี้ยงตุ๊กแกด้วยนะ <laughs> โอ้มะนาว
ไม่หมดเหรอ
โอ้โห มะนาวบอกว่า บ้านยายก็เลี้ยงตุ๊กแกด้วย คุณยายต้องดูแลรักษาอ่า
แบ่งคนละครึ่งจะไปเอาแก้วสีฟ้า
ไหม ให้ดีเลยนะคะ
ที่ตัก
เฮ้
ไก่ไก่ นี่นะคะคุณยายก็เก็บ เก็บแล้วก็ไปใส่ ใส่เต็มจอแล้วก็เปลี่ยนใส่อีกอันใหม่ โอ้คุณยายเก็บจะเสร็จแล้วนะคะ ดูค่ะ
อืมไม่ต้อง
อย่างนี้เป็นสีเหลืองอย่างนี้คือสุกแล้วนะคะ สุกแล้ว
เฮ้
นี่นะคะเป็นตัวอย่างนี้ ก็จะออกเส้นไหมแล้วนะคะเนี่ย เส้นไหมออกแล้วถ้าเป็นสุกอย่างนี้เนาะเนาะยาย
อืม
ดูค่ะออกเยอะเลยค่ะ ต้องเก็บให้ทันไม่งั้นจะเส้นไหมจะออกหมด ดูนะคะยาวยืดเลย ถ้าเก็บช้า ถ้าสายกว่านี้มันจะออกติดติดอย่างนี้หมดเลยนะคะแม่จ๋า เส้นไหมธรรมชาติเลยค่ะ
เป็นกระเดียงหนวดนี่ แบบมัวมันระเวยเลย
หมุนเรือ
หรือก็ยังเวลา ก็เงียบพลาทำอีชาติของมัน
เลี้ยงแต่ละทียายได้ไหมกี่กิโลยาย
โอ้ยบางทีก็ ถ้าเยอะอย่างนี้มันก็ได้อยู่สองกิโล
สองกิโล
อืม
ยี่สิบกระด้งนี้นะ
ป้าดาว
อืม
โอ้ยี่สิบ
ป้าดาว
ยี่สิบกระด้งนี้ได้ได้เป็นไหมสองกิโลนะคะอะไรจ้า ชงเสร็จแล้วอ่าชงเสร็จแล้วก็พากันกิน จะได้มาเก็บไหมช่วยยาย จะได้เสร็จเหลืออีกเยอะเลยนั่นน่ะยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเราจะปีปีหนึ่ง อะไรก็เรื่องเนียมันเคย เออ กินยังมัน อยู่สองรุ่นน่ะ ไงตุ่มปรวมเนี่ยปรึบสารบานบุญปรามจอ
มันร้อนนี่ทำได้
มันบุญจอ
ถ้าเก็บถ้าสุกอย่างนี้แล้วยายเอาไว้อีกไหมนี่
ตู้เนาะเหนื่อยนะจัง
นะ อืม
ไปดาบถ่ายกุเนียงหรือว่าไปถ่ายมือยายนั่น
นี่ไงถ่ายกุนเนียง
ถ่ายมือยายหรือเปล่านั้นมือยายเก็บกุเนียงนั่น
เออก็มือยายเก็บกุนเนียงมาแล้ว ถ่ายให้แม่แม่ดู แม่แม่เคยเก็บกุนเนียงสุกไหมคะกุนเนียงนี่คือภาษาเขมรนะคะ กุนเนียงสุก ถ้าภาษาไทยก็ไหมสุกบ่ยาย
อืม
ตัวไหมเหรอเรียกตัวไหมบ่
ยายไก่เข้ามา
อืม ตัวไหม
เมื่อกี้
ระวังไก่มากินไหมสุกยายเด้อไล่ไก่ด้วย
ไล่ไม่ติด
ทางตุเตอเจ้าสีอ่ะ
เพราะว่าไก่ชอบใช่ไหม
เฮ้
เดี๋ยวไปอยู่ดูยายใส่ใส่อย่างนี้นะคะ
ก็จะเอาตูด แล้วให้ดู
นี่ใส่อย่างนี้ ลุกตั้งแต่ตีหนึ่งนะคะ คุณยายดูหน้าตา <laughs> หน้าตาคุณยายนี่สงสัยยังไม่ได้ล้างหน้า
อะไรนะ
<laughs> ยังไม่ได้ล้างหน้าค่ะ ยังไม่ได้เคี้ยวหมาก
หนูก็ยังไม่ได้ล้าง
ยายยังไม่ได้เคี้ยวหมากเลยใช่ไหม <laughs> เพราะว่าลุกขึ้นมาเลยเก็บกุนเนียงเลย ไม่ได้เคี้ยวหมากเลยค่ะแม่จ๋า คุณยายนี่ชอบเคี้ยวหมาก คุณยายอายุกี่ปีแล้วนี่ ฮะยาย
ห้าเก้า
คุณยายอายุห้าสิบเก้าปีแล้วนะคะ เคี้ยวหมากนี่โอ้โหเหมือนคนแก่อายุเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะคุณยาย <laughs> คุณยายทำงานลำบากค่ะแม่จ๋า ทำงานลำบาก เหมือนแม่ดาวรุ่งเลยนะคะ แม่ดาวรุ่งก็ลากไม้ลำบากค่ะ เหมือนกันกับคุณยายนี่แหละลำบากตั้งแต่น้อยๆ เมื่อก่อนก็ดำนาใช่ไหมยาย ทำสารพัดค่ะคุณยาย แต่ลูกๆนี่ไม่ได้เท่าคุณยายสักคนเลยนะคะ ลูกๆมีสี่คน มีลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวสามคน ไม่ได้คุณยายแม้แต่สิทธิ์เสี้ยวของคุณยายเลยนะ <laughs> คุณยายทำอะไรเก่งหมดเลยนะคะ ทั้งดำนา ทั้งทำอะไรเก่งไปหมด ค่ะสำหรับคลิปนี้
ป้าดาวหนูบอกอะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
ป้าดาว
กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชายมีสองคนผู้หญิง